กลับมาจากทริปทิเบตนะครับ มาดูครับผ้าเบรก หน้าผ้าเบรกหลังของผมสึกน้อยขนาดไหนนะครับสึกน้อยขนาดไหนเรามาดูกันนะครับ อ่า เรื่องเบรกเรื่องผ้าเบรกนี่นะครับสำคัญมากๆนะครับคุณจบทริปในการเดินทางหรือก่อนเดินทางคาราวานเนี่ยนะครับ คุณควรตรวจเช็คอย่างผมนี่เดี๋ยวมาดูนะครับลุยทั้งหิมะ ไปแช่น้ำแข็งนะครับลุยน้ำแล้วแช่ทำไมเล่นไงฮะก็เล่นนะก็เห็นหิมะแล้วคันยิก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 เห็นธารน้ำแข็งก็อยากไปบดหิมะเล่นน้ำแข็งใสเล่นเป็นเรื่องปกติของคนขับรถนะครับอย่าไปถามอย่าถามผมเลยอย่าตั้งคำถามว่าลงไปทำไมนะครับถ้าคุณมีโฟร์วินแล้วคุณจะรู้ว่าคำว่าคันคืออะไรถ้าคุณรู้คำว่าคันคืออะไรนะครับคุณคุณเป็นคนที่ชอบขับโฟร์วินนะมันอยากลองอะประมาณนั้นอ่ะ ช่วงล่างของผมตอนนี้นะครับใช้ของ Iron Man พูดแล้วก็พูดอีกนะครับไหนๆก็เปลือยตรงนี้ให้ผมดูแล้ว สปริงนี่ผมเชื่อว่าใช้มาหกปีแล้วอาจจะมีความล้าอยู่นะครับ เดานะเดาเดา นะครับ อ่า ก็มีการตรวจเช็คปีกนกผมใช้ของ Iron Man นะครับอลูมิเนียมฟอสนี่หนาหน่อยนะครับของของ Iron Man นี่หนานะปรับองศาเรียบร้อยจานเบรกผมใช้ของ Nexter นะครับ อ่าโอเคอยู่นะครับยังไม่มีคลื่นไม่มีอะไร ก่อนหน้านั้นผมใช้น้ำราดเบรกไปด้วยนะ ยังใช้งานได้ปกติอ่า ก่อนหน้านั้นนี่หมายความว่าทริปไหนทริปหลวงพระบางไปซาปาไปลาวใต้ ไป ไปทิเบตสี่ทริปแล้ว ก่อนหน้านั้นไปหลวงพระบาง เอาน้ำราดเบรกไปแล้ว ร้อนใช้เวลาผมไม่พอผมรีบ เวลาพอก็รอ นะ คนก็วิจารณ์ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะไม่เป็นไรผมไม่ชอบที่จะแบบโอ้โหให้วิจารณ์ไปก่อนโดยที่ไม่ต้องอะไรผมลองชีวิตผมต้องลองลองแล้วถ้าเกิดมันคดมันเสียก็เจียทิ้งหรือไม่ก็เปลี่ยนใหม่ก็แค่นั้นนะครับก็อยากได้ลองแต่วันนี้สี่ทริปนะครับหลวงพระบาง ซาปากับพายุ ซูริกนะครับอ่า แล้วก็ไอพายุยางิ แล้วก็ลาวใต้ นะครับ แล้วก็มาเดือนพฤศจิกายนนี่ทิเบต ยังปกติครับยังปกติ อันนี้สภาพดัมเบรกหลังนะครับดัมเบรกหลัง อ่า เริ่มขึ้นขอบแล้วหนึ่งทริปที่ผ่านมาช่างอังเป็นคนที่ ล้างให้ผมนะครับแล้วผมก็ไปทิเบตเลย อ่าดูจากสภาพมือนี้เป็นไงบ้างครับผ้าเบรกหมดไหมครับ
โอ้หนาครับ
ยังใช้ได้อยู่ครับนะครับ
สบายครับ อันนี้มันจะสึกไปสักประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งครับเนี่ย
สึกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผ้าเบรกหลังที่ใช้ของ
ครับ ที อาร์ดับเบิลยู
ยี่ห้อเดียวกับศูนย์ ที อาร์ ดับเบิลยู นะครับตรงนี้อะไรพวกดำๆนี้ปกติเนาะ
ครับก็เป็นเศษเนื้อผ้าเบรกที่มันหลุดจากการใช้งานนะครับ
อ่ะโอเคครับผม นะอ่าช่างพูดว่าหมดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะของผมนี่ใช้ดัมเบรกบางคนถามว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนดิสเบรกไม่เปลี่ยนครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ modify อะไรที่มันแตกต่างแล้วผมก็บรรทุกหนักด้วย นะแต่ว่าเวลาลงเขาผมใช้ change เกียร์นะครับสี่ สาม สี่ สาม สอง สี่ สาม สอง ประมาณนี้นะครับ วิธีการสูตรของช่างอางเขาจะเคลียร์เขี่ยเบรกให้มันคลายก่อนนะให้มันคลายหมายความว่า ให้มันไม่ค่อยจับกับจานเบรกเพราะว่าจานเนี่ยมันต้องมีขอบแล้ว สงสัยงวดหน้าจะต้องไปเจียจานก่อนจริงๆต้องเจียจานก่อนเจียขอบออกก่อนจะได้ถอดง่าย แล้วก็ถึงขั้นเปลี่ยนจานนะอันนี้เป็นผมเปลี่ยนจานมาแล้วนะไม่จำไม่ได้เปลี่ยนมาสองครั้งแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเปลี่ยนข้างหน้าจะครั้งที่สามละ บางท่านคุย เอฟ ซี บางท่านคุยใน การตอบคอมเมนต์ว่าโอ้ยของเขาขับรถไม่เปลืองผ้าบงผ้าเบรกเลยทำไมบกเปลืองจังไอ้เรื่องเปลืองไม่เปลืองผ้าเบรกนี่นะมันขึ้นอยู่คุณมาความเร็วเท่าไหร่ขับรถขึ้นเขาลงเขาหรือเปล่าถ้าสายชิวขับไปเรื่อยๆนะครับลงเขาไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนคุณก็ชิวไอ้อย่างนี้ไม่มีปัญหาผ้าเบรกไม่เปลืองหรอกแต่เปลืองเวลา นะครับเปลืองเวลาคุณก็ส่ง ลดความเร็วมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ผมเข้าใจนะครับอันนี้ผมเข้าใจนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเวลาไม่ได้คารวงคาราวานมันมันมันมีความลงความเร็วแล้วผมอะสไตล์ขับรถอะผมชอบพุ่งเข้าไปก่อนนะครับสมมุติว่าโค้งหน้าเนี่ย ผมมาด้วยเกียร์สี่นะครับความเร็วร้อยผมก็เชนสามปึ้ง สามบางทีไม่อยู่ก็แตะเบรกอีกแตะเบรกเข้าไปเบรกแปดสิบเบรกเจ็ดสิบมาประมาณนี้นะครับเพื่อจะเอาโค้งให้อยู่เพราะในโค้งผมจะไม่แตะเบรกแล้วปล่อยไม่ต้องต้องดึงด้วยด้วยรอบเกียร์เข้าไปนะครับ อ่า นั้น Toyota REVO คันนี้ของผมนี่ที่ผมชอบใจคันนี้ก็คือเวลาดึงเกียร์ปุ๊บนะครับเช่นเกียร์สี่ผมมาเก้าสิบหรือร้อย ดึงสามมันต้องไม่เกินไม่เกินร้อยนะครับไม่ไม่เกินร้อย มันก็มีบางยี่ห้อบางรุ่นในท้องตลาดมาเกียร์สี่ ร้อยพอดึงสามเสร็จโอ้โหไปร้อยสิบ พวกก็ตกใจจ้ากเลยนะครับแตะเบรกแล้วยิ่งโค้งหน้าหักฉากแล้วเป็นน้ำด้วยเอาไม่อยู่เรียบร้อยม้วนม้วนนะ อ่ะคลิปสไตล์ผมนะครับแค่แค่ตรวจผ้าเบรกผมก็คุยนู่นคุยนี่คุยนั่นไปเรื่อยๆอันนี้ช่วงล่างผมไอรอนแมนนะ ไอ ลูกหมากปีกนกบนตัวนี้นะครับมันไปอัดได้นะอัดได้อันนี้ก็อัดได้นะครับข้อดีคือมันใช้ของศูนย์ เราไปสั่งของศูนย์มานะครับแต่มันไม่เหมือนของโอแมนโอแมนตัวนี้อัดจาระบีได้อันนี้ผมไม่ได้ นะครับแต่ว่าไปเบิกของศูนย์มาใส่อัดออกแล้วก็อัดเข้านะครับ ปีกปีกนกล่างก็ไม่ต้องซื้อยกชิ้นอัดได้นะครับอัดได้แต่ถ้าศูนย์เนี่ยศูนย์เขาขายยกชิ้นหมดละพวกนี้นะเพื่อความเป็นมาตรฐาน เพราะเวลาอัดเข้าอัดออกมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะถ้าไม่เป๊ะมากนี่ อันนี้ยังไม่มีคราบย้อยคราบเฟอะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ มีแต่คราบโคลน ช่วงล่างผมก็มาทำที่นะครับ ดับเบิลยู พี Oil พัด ที่ เชียงใหม่ เวลายกหอยขึ้นไปยกลิฟต์ขึ้นไปผมก็จะดูแต่ใจผมก็เกรงๆเหมือนกันนะกลัวมันถล่ม เดี๋ยวไม่ได้ใช้เงินหมื่นกว่าล้านนี่จริงๆนะที่บ้านผมมีหมื่นกว่าล้านนะ รวยผมรวยมากนะรวยจนหลายคนคาดไม่ถึงนะครับใช้ไปอีกสิบชาติยังไม่หมดเลย ฟังมาถึงตอนนี้ เอฟ ซี ทางลบก็อยากจะถล่มแล้วคุยให้ตลกตลกนะ นี่ครับคราบโคลนนะครับอันนี้น่าจะมาจากหิมะยังล้าง ผมไม่ค่อยได้ไปล้างตามพวกคาแคร์เท่าไหร่ครับเพราะว่า อาจจะไม่ค่อยมีเวลาแล้วเดี๋ยวก็ไปแล้ว ยกเว้นว่างงานจริงนะครับ เออ เวลาช่างเขาถอดงี้ผมก็จะชำเลืองดูว่ามีคราบย้อยคราบอะไรป่ะนะครับถ้าเป็นคราบโคลนนี่รับได้ นะ
ไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
อันนี้จานเบรกอ่ะพี่ปูลองรูปจานเบรกผมหน่อยตอนนี้ โอเคไหม
หน้าสัมผัสยังเรียบอยู่นะครับ
อ่า
ครับไอ้เรื่องสันขอบต้องมีบ้างแต่ว่าไม่ได้สูงมากไม่ได้เยอะจนน่าเกลียด
อ่า อ่า ครับผมครับครับ
ครับ
พอดูแล้วยังยังยังโอเคอยู่นะอ่าอ่า
ถือว่าปกติ ครับ ไม่ได้มีคราบไหมไม่ได้มีอะไร
ครับ
ครับ
เรามาดูนะครับผ้าเบรกนะครับอันนี้จานเบรกของผมเป็นเน็กเตอร์นะ แต่ผ้าเบรกงวดนี้ผมไม่ได้ใช้เน็กเตอร์ ช่างอ่างกำลังค้นพบอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับผ้าเบรกนี้ยังสภาพกี่เปอร์เซ็นต์อยู่
ผ้าเบรก
แปดสิบ
ไม่แปดสิบครับผ้าเบรกผ้าเบรกนี่ผมผมผมให้ประมาณประมาณนั้นครับใช่ครับ
เจ็ด หกสิบ ความหนานะ ประมาณเท่าไหร่
ความหนาเหรอครับ
อืม หมายถึงว่าใช้ไปแล้วอ่ะ
คือ คือ อย่างเงี้ยเขา ถ้าประกอบเห็นร่องนี้นะครับ
อ่า
ปกติผู้ผลิตเขาก็จะบอกว่าถ้ามันถึงถึงร่องอ่ะก็คือเปลี่ยนได้แล้ว
อ่าอ่านี่โอ้โหงี้ก็น่าจะประมาณหกสิบ
คือบางยี่ห้อมันร่องมันอาจจะลึกเข้าไปถึงเนื้อเหล็กเลยบางยี่ห้อมันตื้นแค่นี้แต่สำหรับผมแล้วอ่ะคือเหลืออยู่สักมิลสองมิลเนี่ยถือว่าหมดแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าแล้วอันนี้โอเคสภาพนี้อ่ะภาพรวมเลยอ่ะใช้ไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ทริปเดียวเนี่ย
ผมว่าประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ทริปเดียวเหลือเจ็ดสิบ
เหลือสามสิบครับใช้ไปแล้ว
เหลือสามสิบโอ้โห
ใช่ครับใช้ไปแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โห นี่นะลงเขาทิเบตนะครับ อ่าเดี๋ยวช่าง
มันก็อยู่ที่การใช้งานแหละครับ เราขับเร็วขับช้า
อ่า อ๋อ
ทางมันชันตลอดไหมมันก็
ขับช้าก็ถึงเที่ยงคืนน่ะ อืมเจอจามารีไล่ขวิดอีกต่างหากนะครับ
ก็ใช่ครับมันก็อยู่ที่อยู่ที่การใช้งานเราครับ
อ่า แล้วก็รถก็หนักสามตันเกียร์ออโต้ลงเขานะ บางคนบอกโอ้ผมขับไม่เปลืองผ้าเบรกขับไม่เปลืองผ้าเบรกนะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีห้าถึงพอดีแล้วก็ขับกันตามมาตรฐานนี่แหละร้อยยี่สิบ
ในโค้งใช่ไหมครับ
อันนั้น <laughs> ในโค้งร้อยเดียวก็พอ โอ้ยผมดึงสามสี่สามสี่สามอ่าผมไม่อาจหารไปแตะเบรกในโค้งนะครับ กลัวครับกลัวอ่าเดี๋ยวมาดูนะสภาพเบรกผมนี่ประมาณไหนนะอ่า ยี่ห้อก็คงไม่ต้องโชว์มันดำไปเลยใช่ไหม อ่าเดี๋ยวช่างอังไม่ต้องเห็นยี่ห้อนะผมขี้เกียจไป คุยเรื่องยี่ห้อเขาเดี๋ยว เอฟ ซี เขามี เออไอ้พวกยี่ห้อนี้แตะไม่ได้นะเออ อ่าถอดผ้าเบรกมาแล้วนะครับ
ครับ
อ่าถอดผ้าเบรกมาแล้วค้นพบอะไรไหมครับ
นี่ครับ
ตรงนี้เหรอ
รอยแตกที่ระหว่างแผ่นเหล็ก
อะไรไฟอ่าไฟฉายส่องไฟฉายส่อง
ครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนี่อันนี้ไม่ใช่รอย
อันนี้มัน
สีมันหลุดมั้ง
ก็งั้นก็ลองใช้ได้อยู่นะครับ
อ่าไม่เอาอะ อันนี้คือมันเหมือนกับมันจะงัดตรงนี้ออกมาแล้วใช่ไหม
<laughs> มันเหมือนมัน
มันจะแยกระหว่างตรงนี้กับตรงนี้
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะ
ใช่ครับนี่ครับนี่ครับ
อ๋ออย่างว่าแหละผมนี่เห็นแอ่งน้ำแข็งผมก็ลงลุยนะครับ
คือบางทีมันอาจจะไม่ไม่เกี่ยวกับที่ตัวผ้าเบรกนะครับมันอาจจะเป็นที่จังหวะอย่างบกวิ่งมาเราไปเจอ แอ่งน้ำที่เย็นจัดมันก็ถ้าโดนผ้าเบรกมันก็เวลามันหดตัวครับ
อ่า อ่า เออเย็นไม่เท่าไหร่หรอกลบลบลบแปด
เนี่ยครับ
อืม
มันก็เลยมีโอกาสได้ครับ
อ๋อมีโอกาสได้นะครับผม
ครับบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวผ้าเบรกไม่ดีนะครับมันเป็นที่ลักษณะ
อ่า
ที่เราไปเจอณเวลานั้น
โอ้ยอย่างนี้ ครับครับปกติเขาคนเขาก็ไม่ลุยอะไรขนาดนี้หรอกเราอยากลองไง
ครับ
อ่าก็กลายเป็นอันนี้อ่ะไม่ไม่มั่นใจละเรานี้ก็ไม่ใช่อันนี้ของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะผมไม่บอกนะว่ายี่ห้ออะไร
ไม่แต่คือถ้า
นะ
จากลักษณะการใช้งานอุปกรณ์นี่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รอด
เงยวันหลังผมจะไปซื้อของเมืองจีนมา
อันนี้ต้องลองครับเพราะว่าเขาเป็นคนพื้นที่
อ่าอ่า เดี๋ยวอันนี้ไปเทียบของเมืองจีนมาแล้วแล้วเดี๋ยวไปจุ่มน้ำแข็งดูอีกทีนี้
ได้ครับได้ ใช่ต้องลองครับไม่แน่ไม่แน่
<laughs> เพราะว่า มันของเมืองจีนมามันก็ต้องสู้รบได้สิมันขายอยู่แถวแถวนั้นน่ะอุณหภูมิติดลบทั้งนั้น <laughs> นี่เราก็ นะก็เป็นผ้าเบรกก็ต้องตรวจเช็คกันด้วยนะคณะคาราวานนะครับกลับเข้ามาเอาไฟฉายแค่ส่องไม่พอนะครับบางคนไปส่องโอ้ยเนื้อผ้ายังเต็มอยู่ มันอาจจะแตกโคนเตรียมล่อนนะครับแล้วได้ไม่คุ้มเสียนะครับ หนึ่งทริปนี้บอกได้เลย ต้องเตรียมกันเลยนะครับของผมนี่จบหนึ่งทริปเดี๋ยวนี้ คือไม่ใช่ว่าเราเท้าหนักหรืออะไรนะ แต่ว่าคาราวานอย่าลืมนะครับว่ามันมันก็ต้องเดินทางแล้วก็มีระยะเวลา
เหมือนกัน
อ่านะเหมือนกันนะ อ่านี่เปล่า
ครับ
อ๋อปกติใหม่ๆยังไม่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราเราไปเอาเน็กเตอร์มาดู
มันเป็นดราม่าครับไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยดราม่าผมชอบเอาเลยไอ้รถทัวร์เนี่ยผมผ่านมาหลายขบวนแล้ว
อ๋อโอเค
เออ ไอ้ทัวร์พวก อันนี้คือช่างอังกำลังจะเอาไอ้นี่ใส่เข้าไปใช่ไหมน้ำยาอัด
ก็จะเป็นใช่ครับเป็นสเปรย์หล่อลื่น
แค่เนี้ยช่างอังกลัวรถทัวร์ลงทำไมอ่ะ
อ๋อบางคนเขาว่ามันกัดยางนะใช้ไปแล้วมันกัดยางมันจะไม่ดี
อ๋ออ๋อครับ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 เขาน่าจะ แล้วแต่ก็ช่างทำมาไงผมก็เชื่อช่างอ่ะ
ก็ปกติเขาไม่ทำกันแล้วมีผมทำอยู่คนเดียวเอง
อ๋อครับครับครับก็ดีรถ รถทัวร์จะได้มาถล่มช่างอังบ้าง เอามาเหอะรถทัวร์เรียกมาเหอะผมชินละมันมีหลายทัวร์มันแล้วละทัวร์ทั้งคุณภาพและทัวร์ทั้งไม่คุณภาพ ชีวิตเจอมาเยอะแล้ว ถ้าจะอยู่บนโลกนี้ต้องทนกับรถทัวร์พวกนี้ได้ อ่าทัวร์แบบอะไรก็ไม่รู้อ่า นี่จริงๆนะผมก็ต้องได้เวลาล้างลูกสูบอีกแล้วเนี่ย เออแต่ล้างลูกสูบนี่มันใช้เวลา
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำเองที่บ้านก็ได้ เนี่ยอันนี้อันนี้เขาเรียกกี่ pot นะ
สี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่ใช่ครับ
ดันอย่างนี้นี่คือดันทั้งคู่เลย
ใช่ครับผม
ถ้าบางรุ่นเนี่ยมันมีไม่ดันข้างเดียว
ไม่มีแต่ว่าสมมติว่าถ้าเป็นหก pot ถ้าเป็นหก pot ข้างละสามหรือแปด
อืม อ่า
pot เนี่ยบางทีลูกสูบมันไม่ได้เป็นไซส์เดียวกันทั้งหมด จะมีลูกเล็กและลูกใหญ่
อ๋อ อืมอืมอืมเฮ้ย
ครับเวลาให้ลูกเล็กเพื่อไม่ให้มันจับดีเกินไปครับ
ครับ อ๋อ
บางทีแตะครั้งแรกอ่ะถ้ามันเป็นลูกใหญ่ออกมาชนกันมันหัวมันทิ่มได้ครับ
อ๋อครับครับ
เขาจะออกแบบให้มันมีลูกเล็กให้ลูกเล็กมาชนก่อน
อืมอืมเดี๋ยว
เพื่อไม่ให้เบรกมัน
เมื่อวานไอ้ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เราพี่พี่ปูช่างอังทำแรปเตอร์คันสีดำอะระยองอะ
นี่มากเกินไป
ข้างหลังมันมีข้างเดียวถูกต้องไหม
ลูกสูบเดียว
ลูกสูบลูกสูบเดียวหรือสองสองลูกสูบสองลูกสูบแต่
ครับ สองพี่สองสอง
อ๋อสองลูกสูบ
แต่ว่าไม่มีข้างในใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
อ่ะ
มีมีข้างในแต่ไม่มีข้างนอกครับ
ไม่มีข้างนอก
อ๋อเพราะอะไรอ่ะ
ก็อยู่ที่เขาดีไซน์ออกมา
อ๋อครับครับครับ
ตัวตัวหนึ่งนี่จะเป็นตัวตามไงพอลูกสูบดันปุ๊บมันก็จะหนีบอีกข้างก็จะหนีบเข้ามา
อ๋อครับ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  ถ้ามันเริ่มกินผ้าเบรกไม่ไม่ไอจานเบรกไม่เท่ากันละอ่ะแล้วก็ผ้าเบรกด้วยมันเกิดอะไรขึ้นครับลูกสูบข้างนี้อาจจะตาย สมมุตินะจานบางไม่เท่ากันผ้าเบรกหมดไม่เท่ากันเช่นผ้าเบรกนี้หนาผ้าเบรกนี้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อครับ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 
แต่ว่าลูกสูบฝั่งใดฝั่งนั้นน่ะติด
ครับครับ
เคลื่อนไหว การเคลื่อนเคลื่อนไหวมันอาจจะติดติดขัดขัดเนี่ยครับ
ครับผมครับครับครับ จบทริปในการเดินทางนะครับ เรื่องเบรกนี่สำคัญมากอ่ะเดี๋ยวผมก็ต้องเตือนเลยนะครับพรรคพวกที่ไปกับผมนะครับคณะคาราวานที่ไปทริปชังกีล่าย่าติ่งเต๋อชิงทิเบต แล้วก็ไปลุยหิมะ แล้วก็ไปลุยลำธารกันนะครับ ไปลุยน้ำแข็งกันมาเนี่ยนะครับ ไปตรวจเช็คผ้าเบรกด้วยนะครับ แตกโคนเหมือนผมหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมร่อนโคนขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ไม่ลงก็ไม่ได้นะฮะโอ้เขาไม่ยอมนะครับ แล้วผมนี่เป็น อยากให้เขาลงอ่ะนะ <laughs> พูดง่ายๆไม่ลงก็ก็โอเคนะครับ แต่ลงมันก็สนุกสนานนะ ธรรมดาครับ โอ้เครื่องอะไรต่อเครื่องอะไรเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็สองเครื่อง อันนี้พี่ อันนี้เครื่องอะไรอีกที่โบ <laughs> ฮะ
นะ
อันนี้เครื่องอะไรนะ
อาจจะมีเพลากลางไง
อ๋ออัดไปแล้วนี่
ก็อัดเพิ่มไปอีกไงเพราะว่ามัน
อ๋อ
มันบางทีมันเหม็นมันแห้ง
อ่าโอเคโอเคเพราะว่า
เพราะมันปั่นอยู่ตลอดอ่ะ
วิ่งปั่นมา ในประเทศจีนนะอัดอัดอีก เครื่องเครื่องไอ้พวกนี้ของพี่ปูนี่มันเยอะจริงๆนะอันนี้เครื่องอัดจระบีอันนี้เครื่องอะไรเนี่ย
อันนี้ดูดดูดน้ำมันสำหรับน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องดูดได้หมด
ดูด อ่าแล้วเนี่ย
แล้วก็เป็นถังถ่ายด้วยนี่ก็ถังถ่ายเหมือนกัน
อ๋อครับนอกนี้ยังมีนี่ฝัดเกียร์อีกนะ
ครับ ครับ
นี่เครื่องฝัดชิ่งเกียร์นะครับ มันมีฝัดอะไรอีก ฝัดอ่ะโอ้โหนี่อย่างกับเฟือกเครื่องฟอกไตเลยนะเนี่ยดูตรงนี้นี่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 ข้าวๆนี่นี่นี่พี่ปูนี้ก็ได้
ครับ
อ่า อ่ะมีอะไรอีกเนี่ยโอ้โห
เครื่อง
อันนี้มันโรงพยาบาลป่ะพี่ อันนี้เครื่องฟอกไต
ยาหม้อน้ำอย่างเงี้ยวัดเบรก
อันนี้อันนี้ อันนี้น้ำยาหม้อน้ำ
ครับ
นี่เครื่องฝัดน้ำยาหม้อน้ำนะครับอ่าอันนี้
อันนี้ก็ฝัดเกียร์เหมือนตัวข้างนอกแต่ว่า
อ๋ออ๋อฝัดเกียร์มีสองเครื่อง
ครับก็ก็ก็แยกไปเป็น
อ่า
ซี วี ที กับ เอ ที เอฟ
อ๋ออันนี้
ครับ
เอ ที เอฟ เหรอ
ครับ
ร้านนู้นอะไร
ซี วี ที ครับ
มันต่างกันตรงไหนฮะ
มันมันไม่ได้ต่างกันหรอกฮะมันคือมันเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเอาน้ำมันเก่าออกเพราะซี
อ๋อ
วี ที กับ เอ ที เอฟ น้ำมันมันคนละตัวกัน
ครับผมครับครับอ่ามีซีวี
ครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องมีแบบสิบ speed อีกตัวหนึ่ง
ปัดโทษ โอเค อันนี้อันนี้ก็เครื่องฝัดน้ำมันเบรกนะครับผมนี่อย่างกับ
ฝัดเบรก ครับ หรือมันก็อุปกรณ์ต่างๆ
เอออย่างกับโรงพยาบาลเครื่องฟอกไตเลยนะเนี่ย อันนี้เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ Liqui Moly นะครับ ในการ clean ล้าง อันนี้แบบไฮโซเลยนะเนี่ยช่างอัง นะครับ อ่าขัดล้างขัดล้างขัดล้างนะครับเพื่อล้างคราบมงคราบมัน อ่ะ มาดูช่างอังตอนนี้เราช่างอังทำอะไรครับเนี่ย
ก็มาล้างพวกแผ่น ซับเสียงอะไรนี้ครับทำความสะอาด
อ่าแผ่นซับเสียง
ครับ ก็สลักเบรก
อ่า จบทริปการเดินทางคาราวานต่างประเทศไกลๆครั้งหนึ่งนะ ระดับหมื่นโลนะครับจริงๆ ห้าพัน โลผมก็มาดูแลแล้วนะครับเป็นไปได้ดูแลทุกรอบก็ดีนะครับเพราะเรื่องเบรกนี่มันสำคัญมากนะครับ อันนี้ก็ถ้าไม่ได้มาดูแลครั้งนี้นะ ไม่รู้เลยว่าผ้าเบรกเนี่ยข้างใต้เนี่ยมันมันจะแตกโคนมันจะล่อนมันจะหลุดนะครับ เพราะว่าผมไม่ลุยน้ำไม่ลุยหิมะกัน แต่ถามว่าแล้วจะไปลุยทำไมคนขับโฟวิน ไปเที่ยว จี สามหนึ่งแปด เส้นทางเอเวอเรสต์เบสแคมป์หรือว่า กรุงลาซาเนี่ยเห็นหิมะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่คนมีรถ four wheel อยากจะเอารถไปจอดไปท่าบนหิมะ อยากจะลองปั่น four high อยากจะลองปั่น four low มีเหรอจะให้จอดอยู่ข้างทางอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับความรู้ของการปั่นหิมะปั่นบนน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ของคนขับรถนะครับถ้าตรงนี้รับได้แล้วมันมีผลเสียบางคนบอกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปแล้วผ้าเบรกมีปัญหาอย่างนี้ก็ไม่ต้องปั่นกันเลยสิครับนะเออก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไปทริปแบบนี้นะครับ แนะนำพก ผ้าเบรก ข้างหน้านะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับพกผ้าเบรกอีกหนึ่งชุดตรวจสอบด้วยนะครับ แต่ดัมเบรกหลังไม่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าดัมเบรกหลังเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะซีลดีถ้าไม่ได้แช่น้ำเลยนี่ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าพกได้ก็พกไปนะครับ
ปัญหามันน้อยกว่าแล้วว่างครับ
อ่า
ผ้าเบรกวางอย่าง ก็จะสึกหรอช้า
อ่า อ่า
ก็จะทนทานเรื่องการใช้งานพวกสิบล้อพวกรถบรรทุกอย่างเงี้ยใช้ดามเบรกอยู่เพราะว่า
อ่า ครับ สิบล้อนี่ข้างหน้าก็ดรัมเบรกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อสิบล้อนี่ดรัมเบรก
เอ่อรุ่นรุ่นเก่าๆนะครับรุ่นใหม่ๆนี่อาจจะมีดิสเพย์บ้างนะผมไม่แน่ใจ
อ่า อ๋อครับ
ตอนนี้ บ้าง ใหญ่มาก
ครับผมครับครับ อันนี้ก็เป็น ความรู้จากช่างนะเวลาผมถ่ายคลิปเนี่ยนะครับ คลิปซ้ำๆเนี่ยแต่เรื่องมันจะใหม่ๆบ้างบางทีก็ถามนอกเรื่องถามนู่นถามนี่ถามนั่นไปเรื่อยนะครับ อ่าช่างอังลองเอาของเก่ามาดูอันนึงอ่าแตกโคน อ่าอันนี้ของ Nexter นะครับเปลี่ยนอีกแล้วนะอ่า อ่าดู
อืม
อ่านี่มันล่อนนี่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 เห็นเห็นรอยตรงนี้ไหมนี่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 แยกมันจะแยกล่างมาตรงนี้ละนี่ครับมันจะแยกล่างมาอันนี้ไม่ใช่ของ Nexter นะอันนี้ไม่ใช่ของ Nexter คือทริปนี้ผมจะลองผ้าเบรกตัวนี้ผมไม่บอกแล้วยี่ห้ออะไรนะครับอันนี้ของ Nexter อ่า อ่าโอเค อ่ะเปลี่ยนเอาดูความหนาดิ โอ้โหนี่ก็หมดไปทริปหนึ่งนี่หนาเราต้อง เออ ใช้เบรกเยอะนะครับ
นี่เห็นไหมครับ Nexter เขาก็มีร่องไม่ได้แบบว่าชนไปชนเนี่ยตัวตัวจานตัวแผ่นเหล็กเขา
อ่า ครับ
เขาก็มีเผื่อไว้ก็คือมันเป็นระยะที่มัน สำหรับเขาถือว่าบางแล้ว
ครับครับครับ อ่าตอนนี้ก็ใส่ประกบผ้าเบรกนะครับ Nexter ไปแล้วนะครับ อ่าสรุป ทริปนี้ก็เดินทางไม่ไกลมากทริปที่แล้วทิเบตนี่ไปกลับบ้านเชียงบกก็ เก้าพัน กว่าโลถ้าคนมากรุงเทพนี่ขึ้นหมื่น ขึ้นหมื่นต้นๆนะครับยิ่งภาคใต้ไม่ต้องพูดถึงหมื่นสองแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปตัวนี้ก็มีประมาณ ห้าพัน โลนะครับแชงกีล่าย่าติ่งเต๋อชิงประมาณนี้นะครับ สี่พัน กว่าโลเนี่ยตัดเสร็จแล้วไป ห้าพัน โล อ่าต่อมาช่างอังก็จะทำนะครับ จานเบรก ด้านขวามือนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแตกโคน หรือว่ามีรอยออกโคนเหมือนข้างซ้ายหรือเปล่านะครับ เหมือนไหม
เหมือนกันครับ
อ่านี่นี่นี่ตรงเนี้ยมันมีรอยแยก นะครับ ปกติเบรกมันถ้าผ้าเบรกใหม่ๆต้องไม่มีตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับ
มันเอาสีกบหรือเปล่า <laughs> นี่ก็แค่คิดนะ ช่างอ่างก็ใช้ลิควิดโมลี่นะครับขัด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 ถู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 
ที่มันมีเศษอยู่ในร่องจานนะครับ
เนี่ยมองเห็นกันไหมครับนี่ครับมันแตกโคนกันตรงนี้นะครับ รอบตัวผ้าเบรกเลยนะครับ อ่ะล้อขวากลับมาใช้ Nexter อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งตอนแรกผมก็ลองอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ไม่บอกว่ายี่ห้อไหนตอนนี้ผมมาใช้ Nexter ละนะครับ ไอตัวถ่างนี่ผมข้องใจมากเลยทำไมเขาไม่มีตัวถ่างให้ แบบรถเก๋งมันจะมีรูตรงนี้มีก้ามเบรก ช่างอังก็มาจัดการนะครับที่เบรก ล้อคู่หลังนะครับ ผ้าเบรกคู่หลังนี้ยังใช้เป็นของ ที อาร์ ดับเบิลยู นะครับก็ตรงรุ่นของศูนย์ ศูนย์บริการ ที อาร์ ดับเบิลยู เป็นดัมเบรกนะครับบางคนถามว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนเป็นดิสเบรกไม่เปลี่ยนครับ เพราะว่า ประสิทธิภาพเราพกน้ำหนักในการเดินทางไปเยอะอยู่นะครับสามตัน เรื่องน็อตล้อเนี่ยนะครับสำคัญมากๆนะครับถ้าคุณไปตามอู่หรือตามศูนย์เนี่ยนะครับศูนย์นี่คุณทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นตามอู่เนี่ย กระบวนการนี้นะครับควรจะขันด้วยมือก่อนนะครับเพราะว่า เพื่อให้น็อตเนี่ยนะครับ มันค่อยๆลูดเข้าไปในเกลียวนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับค่อยๆลูดเข้าไปนะครับบางที่ใส่นิดเดียวแค่นั้นนะครับมันอาจจะเบี้ยวรองแต่แรกแล้วก็อัดบล็อกเข้าไปเลย คราวนี้งานจะไปงอกตอนขาออกครับขาออกเอาไม่ได้นะครับต้องกระทืบกระทืบแล้วถ้ามันหักก็ไม่มีปัญหา ถ้ากระทืบแล้วมันลูดเช่นบล็อกตัวนี้นะครับ โตโยต้านี่ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับน็อตตัวนี้เนี่ยมันมาจากโรงงานแล้วมันยาวนะครับน็อตมันยาว จริงๆแล้วเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่าน็อตพวกนี้ก็มีอายุอีกนะใช่ไหมช่างอัง
ครับ
คมมันจะหายใช่ไหม
ใช่ครับ
คมมันจะหายไปตามกาลเวลา
ใช่ครับ
นะครับการถอดล้อเพราะฉะนั้น คุณก็ควรจะต้องซื้อเปลี่ยนด้วย นะครับซื้อเปลี่ยนเพราะว่าคมมันจะหายแล้วตอนนี้นะมันก็
แต่ปกติถ้าขันตามสเปคมันก็มันก็มันจะรูดใช่ใช่
ก็ยากอยู่ใช่ไหมอ่า อย่างเงี้ยนะครับถ้าลูดมือเข้าไปเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอายิงเข้าไปเสียเวลานิดนึงนะครับกระบวนการนี้แต่ว่าพอยิงบล็อกเข้าไปปุ๊บมันก็ พูดง่ายๆไม่มีปีนเกลียวอ่ะนะครับ บางทีผมเจอนะครับน็อตเอาไม่ออก นี่อยากจะพูดถึงเรื่องน็อตฟอร์ดอีกอันนึงนะครับ ถ้าเป็นน็อตตระกูลฟอร์ดเนี่ยผมอยากให้เปลี่ยนเลยนะเพราะน็อตฟอร์ดเป็นน็อตมีปลอก นะครับเรือมันใช้นานๆแล้วมันบวม มันบวมเสร็จมันเอาไม่ออกมันมีปลอกแล้ว บล็อกที่ใส่เข้าไปมันเข้าไม่ได้อีกนะปัญหาของฟอร์ดนี้เคยเจอมาแล้วนะครับ นะอันนี้ก็กระบวนการนะครับ รออ่ะระหว่างนี้ก็จะมีรถฟอร์ด เรื่องกระบวนการนะครับขันน็อตลงน็อตล้อใส่ยงใส่ยางเนี่ย ผมเองเป็นคนที่ชอบนะครับชอบดู แล้วก็หมั่นสังเกต